ทุกวันเงียบนี้ไหมถ้าลูกอยู่บ้านเนี่ย
โอ้เสียงดัง
เหรอ
เจียวจ้าวเจียวจ้าวตลอดเวลา
เดี๋ยวเขามาถามชีวิตไอซ์กันเดี๋ยวกินข้าวอะไรก่อนหิวมากออกมาจากป่าแล้ว
มาไอ้มีเมียกี่คนใช่ไหม
นี่สองร้านนี่ผมขายแต่หมื่นแรกแล้วหมื่นแรกนี่ส่งฟรีเลย ไอ้เราเป็นธนูดิไม่คืนเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้เราเล่นเราเล่น คนดูนะดูนี่ ดูว่าวรวิทย์มีพลังจิตไหม
เออ
ไม่ใช่ได้ น้ำอะไร
แถวแถวนี้พูดตรงๆนะครับว่าแถวบ้านไอ้เนี่ยทุกบ้านเนี่ยจะล้อมรั้วไม่เหมือนบ้านผมว่าปล่อยโล่งอย่างนั้นนะครับมันต้องล้อมรั้วทุกหลังเลย
เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะมีหมูหมากาไก่มา
อืม ไม่แล้วก็ใช่ครับแล้วก็แถวนี้ไอ้คนต่างด้าวเยอะด้วยเป็นแหล่งของคนต่างด้าวพวกพม่าพวกอะไรเยอะ
บ้านเรา อืม
ถ้าเอา สวัสดีครับวันนี้กับผม JomYoot อีกแล้วนะครับตอนนี้พวกผม ก็ออกมาจากป่าละมาถึงบ้าน Ice Rachawong นะครับก็นี่เลยกำลังนั่งนั่งกินข้าวกันอยู่ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันหมดแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวบ้าน Ice Rachawong ให้ทุกคนดูกันนะครับก็ อี พี นี้ก็ต่อจากหลังออกจากป่าเลยแล้วกัน จะกลับบ้านละ ไม่มีอะไรถ่ายก็เลยต้อง <laughs> ก็เลยต้อง เอ่อ จัดไอ้นั่นถ่ายรีวิวบ้าน Ice Rachawong ให้ทุกคน เอฟ ซี ได้ดู นี่ข้าวสารที่ออกมาจากป่านะครับพอดีไม่ได้กินก็เลยเอาไว้นี่เลย
ฝากไว้เลย
ฝากไว้ให้ Ice Rachawong กินเลย
อืมรอ JomYoot กลับมาอีกรอบแล้วค่อยกินเฮ้ย
กับข้าวไอซ์อร่อยสุดๆอืมใช่
มีมีหมูกรอบ
อะไรนะเนี่ย กะเพราเออ
ให้หมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบเหรอ อือ นี่เลยคะน้าหมูกรอบนะครับ
โดยภรรยาเป็นคนทำ
อืมใช่
หน้าเราก็ต้องกินเพราะมีเท่านี้แล้ว
อร่อยครับอร่อย วันนี้ วันนี้ลูกไอซ์เนี่ยไป เรียนกันหมดนะครับก็เลยเงียบๆทุกวันเงียบนี้ไหมถ้าลูกอยู่บ้านเนี่ย
โอ้เสียงดัง
เหรอ
เจียวจ้าวเจียวจ้าวตลอดเวลา
เดี๋ยวเขามาถามชีวิตไอซ์กันเดี๋ยวกินข้าวอะไรก่อนหิวมากออกมาจากป่าแล้ว
มาไอ้มีเมียกี่คนใช่ไหม
ตอนนี้นะครับผมก็กินข้าวเสร็จแล้ว ห้องแรกที่ผมจะพาทุกคนมาดูก็คือ นี่เลยห้องครัวนะครับ นี่โอ้โห
นี่อันนี้
อะไรเต็มเลย
เพิ่งจะแตก
โอ้นี่ซื้อมาเยอะน่าจะแพงอะเนี่ย
แตกแล้วเขากำลังเคลมมาอาใหม่กำลังเคลมมา
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้เป็นทำลายแบบ
โอ้โห ทำไมถึงแตกอ่ะ
ใหม่ ลายสวยไหม
เอ่อเอ่อ
ไม่ใช่เมียทุบนะ
เมียโมโหผมนี่แหละโอ้ยเราเล่นไม่ใช่มันแตกเองร้อนน่าจะร้อนไหมมันก็เลยแตก
อ๋อ
เขาเคลมมาใหม่แต่ว่ายังมาไม่ถึง
อย่างนี้เป็นไรอ่ะ
เป็นพวกกระจกอะไรไม่รู้
กระจกเหรอ
อืม
มันร้อนมันแตกมันไม่มีที่ระบายลมหรือว่าอากาศหรือว่าไงในห้องครัวเนี่ยหรือว่าไง
ใช่ อืมน่าจะเปิดแก๊สนะน่าจะความร้อนของเตา
อ๋อ คือถ้าเอามาแล้วแตกเรื่อยๆก็เคลมได้เรื่อยๆอ๋อ
ใช่เขาก็จะเคลมให้เรื่อยๆประกันปีหนึ่ง
ปีนึงใช่ไหม
อันนี้มาได้ประมาณ น่าจะสองเดือน
อ๋อ
สองเดือน
นึกว่าลายกระจกแตก
อืมโอเคนี่เป็นเตาแก๊สนะครับซึ่งซื้อมานานยังนะ
เอ่อประมาณสองเดือน
สองเดือนเหรอโอ้สองเดือนแตกขนาดนี้แสดงว่า แฟนไอซ์เนี่ยทำอาหารเก่งมากทำจนเตาแก๊สแตกเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นพวกก๊อกน้ำอะไรต่างๆโอ้โห
ใช้ล้างถ้วยล้างจาน
ห้องครัวหรูมากบ้านผมนี่ผมไม่มีห้องครัวเลยกินโล่งๆแบบนั้นเลย
โอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปบุกบ้าน JomYoot แล้ว
เออ นี่เป็นตู้
เปิดได้เลยดึงเปิดได้เลยเนี่ย
เปิดไง ยังไง โอ้นี่ของ
สอดทุกมุมมีหมด
ของเขาของเขาเขาเข้าของข้างใน มีพวกโอ้มียงมียา
นี่ ไฟแบบนั้นสว่าง
มีเครื่องอะไรเต็มเลยโอ้มีแก้วอะไรเต็มเลยบ้านผมนี่ไม่มีไม่ต้องคาดหวังครับไม่มีอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวต้องรอดูในช่องไอซ์
ชั้นล่างชั้นล่างเออดูชั้นล่างกัน โอ้โหกระทะเต็มเลยบ้านผมนี่กระทะใบเดียวนะครับ นี่มีหม้อ
อันนี้อันนี้เอามาไม่หมดนะเนี่ย
ไฟฟ้าด้วย มีโอ้ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยเมื่อก่อนอ่ะ
ขาย
โอ้มีไอ้ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรตรงนู้นอ่ะที่เป็นตะแกรงลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ตะแกรงรั่ว ใช่
โอ้โหนี่อีก โอ้โหเป๊ปซี่ โอ้เอาแล้วนี่ไม่ไม่เอาไปติดอ่ะ
กระจก ยังไม่ติดเลย
ห้องน้ำใช่ไหม
อ่าไออยู่แต่ป่าก็เลยไม่ได้ติดให้
อ๋อไม่มีเวลาติด โหของกินเต็มเลยนะครับอยู่อยู่บ้านนี้ไม่อดตายแน่นอน
จะปิดให้ก็ได้
ต้องปิดแบบสนิทแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โอ้
อ่ะดูตู้เย็นไหม
โอ้มาม่าดูเลยตู้เย็นอ่ะ
ไม่มีตู้เย็นนี่โล่ง
ที่บ้านผมก็ใช้ที่บ้านผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับตู้เย็นตัวนี้เหมือนกันของผม โอ้นมโรงเรียน
ผมเด็กๆทั้งนั้น
อืมของเด็กๆทั้งนั้นเด็กไม่อยู่พ่อก็กิน
อ่า
อืม
พ่อไม่มีเวลากิน
ของกิน ของกินเพียบ
ของพ่อนี่ต้องอยู่ข้างล่าง
อ๋อพ่อนี่เบียร์โอ้โห จริงๆด้วยโอรีโอ
เฮ้ยวรวิทย์มา
แล้วก็ตะวันแดงด้วยโอ้โห เกินไปเกินไป โอ้ไม่มีอะไรแล้วนะในนี้มีแต่ของของกิน
จริงๆจริงๆมีพวกเป๊ปซี่อะไรแช่เยอะแต่
อ๋อ
หมดแล้ว
อ๋อไม่มีอะไรเลยมีแต่
วรวิทย์ของเรา
ไม่มีอะไรมีแต่ของมึนเมานะครับ โอเค
ผมเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบกิน
อืมเดี๋ยวไปห้องถัดไปไปดูห้องทำงาน Ice Rachawong กัน
ไม่อยากจะให้ไปดูเลยรกมากไม่มีอะไรเลย
ไปไปไป ไปไปไป
นี่เห็นไหมเนี่ยรอยเด็กๆเล่นทั้งนั้นเลยแต่มันลืมไปหมดแล้ว
อืมธรรมดาเด็กบ้านผมก็อย่างนี้แหละตอนเด็กๆแต่ตอนนี้ลูกลูกโตละลูกก็เลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรให้ลูกเล่นละ ก็นี่เลยโอ้โหสีขาวจั๊วะ นี่เป็นพวกอุปกรณ์อะไรบ้างแนะนำหน่อยไม่รู้จักเลยที่บ้านมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยรู้แต่ว่าเขาที่เขาเรียกอะไร
แนบ
ตัดต่อใช้โทรศัพท์มือถือ
แนบเอาให้ดึงหนวด
ไว้ดึงเหนือดึงเหนือเราเพลินๆใช่ไหม
อันนี้ก็คือโน้ตบุ๊กที่ผมใช้ตัดต่อนะตอนที่แรกเลยผมก็จะใช้คอมทางนี้
อ๋อ อ๋อนี่ซัมซุงส่วนอันนี้
อ่า
เอช พี
อ่า ASUS
เอซุสเหรอ
อาร์ โอจี
อ๋อ
ASUS อาร์ โอ จี
นี่เอซุสนะครับ
เปลี่ยนมาใช้โน้ตบุ๊ก
เปิดให้ดูหน่อยโอ้โหหรูมากบ้านผมนี่ไม่มีปัญญาซื้อเลยผมอ่ะ
โอ้ยพอๆกัน
อือ นี่โอ้โห
เอาไม่ได้นี่
เพราะว่าใช้ตัวตัวนู้นมันตัดไม่ค่อยไหวแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ใช้เวลานานก็เลยเปลี่ยนมาใช้โน้ตบุ๊กเพิ่มเติม
มีพัดลมคอยให้ระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กเลยนะครับเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวรอรอให้รวยก่อนเดี๋ยวจะติดแอร์
โอ้ตอนนี้รวยแล้วติดได้เลย
ยัง ยังยังไม่รวย
นี่บริเวณรอบๆนี่ลูกวรวิทย์มาด้วยนี่
จะเอาตัวนี้อย่างเดียวเลย
จะเอาตัวนี้เหรอตัวนี้ชื่ออะไรนะบิชิต้า
โมกุล
โงกุลเหรอ
เดี๋ยวเอาใช่ไหมเอาอ่ะ ได้เอาไม่ได้
นี่เป็นคล้ายๆพวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ดอกกระบอล
ไม่ใช่ไอ้ ไอ้สิ่งพวกนี้ไอ้ของพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไหนเอ๊ะถาวันนี่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไอ้พวกของชอบสะสมอ่ะที่เขาชอบสะสมอ่ะ
โมเดลโมเดล โมเดล
โมเดลใช่ไหมอ๋อนี่เป็นโมเดลใช่แล้วโมเดล
อ่า นี่แพงเลย
ทั้งชีวิตทั้งชีวิตมีสองตัวนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นนู่น
เดือนนี้แพง มีเยอะ
นู่น
แต่เด็กเอาไปเล่นหมดละทั้ง
แล้วก็นี่เป็นอะไรเถาวัลย์อะไรนะปม
อาถาวันผูกปม
ผูกปม
มีคน
โอ้นี่ตัวที่ถ่ายคลิปวันนั้นหรือเปล่า
ใช่ที่ผมไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิป
โอ้ขายไหมสนใจอ่ะถ้า เอฟซี
เอ่
สนสนใจขายไหมไม่ขายเลย
ออันนี้ไม่ขาย เท่าไหร่ก็ไม่ขายเนาะไม่ขาย
โอ้โห
สองล้าน
ขายแล้วสิ <laughs> ขายตั้งแต่ร้านแรกอะ
สองล้านกีบ
ขายตั้งแต่ร้านแรกอะ โอ้โห
สองล้าน
ถ้าผมนี่สองล้านนี่ผมขายตั้งแต่หมื่นแรกแล้ว หมื่นแรกนี่ส่งฟรีเลย ไอ้เราเป็นธนูดิไม่คืนเปล่า
ไม่ได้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  คนดูนะดู
ไม่คืน
ดูว่าวรวิทย์มีพลังจิตไหม
เออ
ไม่ใช่อะไร สลับเลย
โอ้มีคืนมีคืนเปล่ามีคืนเปล่า
ไม่มีนี่หว่ามีพลังขึ้น ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่นะ
วรวิทย์มีคลื่น
อ๋อ
แรงด้วย
วรวิทย์วรวิทย์ขึ้นขึ้นมันแรง โอเค ก็
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับก็ห้องนอนก็ไม่พาไปดูแล้วเป็นห้องส่วนตัวเขาก็ดูบริเวณภายในบ้านนะครับ นี่เลย
เดินไปได้ยุทธเดินเดินไปโซนนี้ได้
ได้เหรอ
เดินได้
อ๋อ
ไม่ได้
ไอชวงใจดีนะครับ
ไหนๆก็มาแล้วมันไม่มีอะไรก็
พา อืมพามาดูได้
เปิดไฟก่อน
โหไฟกี่ดวงเลยในบ้านหลังนี้เนี่ย
ก็จะมีประมาณนี้ เยอะ
เยอะเหรอ
พวกนี้ก็คือทำเองหมดเลยมันก็เลยช้าก่อนหน้านี้ก็คือไปอยู่ป่าแล้วก็เลยยังไม่ได้ทำ
อ๋อ อืม
ก็เลย
อืมก็ยังก็สวยนะเนี่ยหลอดไฟตรงนี้เป็นหลอดไฟฝังข้างในผนังเลยนะครับมันสวยมากมัน
ประมาณนี้ห้องนอน ห้องห้องอะไรบ้างไอ้เมียเมียเหลือเมียน้อยเหรอ
เรียบพร้อมเลย
ไม่ใช่อันนี้ห้องลูกสาวอ๋อ
อ๋อ
ก็จะนอนห้องนี้
ลูกสาวสองคนนอนห้องนอนนอนห้องนึง
คนละห้อง คนละห้อง
มีสี่คนไม่ใช่หรอ
สี่คนสองคนเล็กนอนกับผมอยู่
อ๋อ นี่นะครับเป็นห้องนอนของลูกสาวแต่เราไม่ต้องเข้าไปดูเราก็ดูดูข้างนอกเพราะเพราะว่าเป็น มุมส่วนตัวเขาส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำในบ้านเวลาผมไม่อยู่เนี่ย
อ๋อ
เด็กๆไม่กล้าออกจากบ้านก็
ใช่เวลากลางคืน
ห้องน้ำใน
แถวแถวนี้พูดตรงๆนะครับว่าแถวบ้านไอ้เนี่ยทุกบ้านเนี่ยจะล้อมรั้วไม่เหมือนบ้านผมว่าปล่อยโล่งอย่างนั้นนะครับมันต้องล้อมรั้วทุกหลังเลย
เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะมีหมูหมากาไก่มา
อืม ไม่แล้วก็ใช่ครับแล้วก็แถวนี้ไอ้คนต่างด้าวเยอะด้วยเป็นแหล่งของคนต่างด้าวพวกพม่าพวกอะไรเยอะ
บ้านเรา อืม
ถ้าเอารถไว้ข้างนอกเนี่ยแป๊บเดียวหายแน่นอนแถวเนี้ยเนาะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยอย่างเงี้ย
อืมคน คนที่นี่เขาใช่คนที่นี่เขาเลยนิยมล้อมรั้วนะครับที่แถวบ้านไอ้ละชวงแถวนี้ ส่วนมากก็ล้อมรั้วไม่ล้อมก็ของหายอย่างเดียวเลย
พวกผมก็จะโล่งประมาณนี้แค่วิทยุ
อืม นี่สวยมากครับบ้านไอ้กว้างใหญ่โตมโหฬาร
โอ้ พออยู่ได้สองผัวเมีย
อืม อืม
งานเดียวเอง
ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่ของผมเยอะของผมนี่แค่ห้าคูณสิบเมตรเองของผมอะ
จะสองชั้นไง
โอ้ย
เดี๋ยวต้องรอบุกบ้าน JomYoot
นี่เลยเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยว Ice Rachawong เข้ามาบุกบ้านผมแล้วกันนะครับรอรอบหน้าก่อน
ใช่แล้วครับ มันก็จะประมาณนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่จอดรถกว้างขวาง แถวนี้เนี่ยมันจะเป็นที่ราบนะครับเป็นที่ราบมันไม่เหมือนบ้านผมที่มันเป็นดอยๆมันจะ อืมมันจะอะไรอ่ะมันจะชันแล้วก็ทำที่ทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็นี่เป็นพวก ไม้ผลเอ้ไม่ไม่ใช่ไม้ผลเป็นพวกพืชประดับนะครับของ Ice Rachawong นะมีพวกบอนพวก บอนพวกอะไรอ่ะ
นี่ JomYoot ส่วนพวกนั้นเป็นไม้ที่สมัยที่สะสมอ่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ไม้ด่างทั้งหมด
บอนพวก อืม นี่คล้ายๆไม้ด่างเป็นไม้ด่าง
อันนั้นเป็นไม้ด่างเลยอันนั้นเป็นไม้ด่าง
อืม
อันนี้เขาจะเรียกว่าอะไรนะกวาดด่าง
กรวดด่างเหรอ
อ่ากวักต้นกวักเออเหมือนกับนางกวักอย่างเงี้ย
กวักอ๋อต้น อ๋อต้นกวัก
เออกวักด่าง
อันนี้เป็นว่านหางจระเข้เนาะ
ใช่จริงๆไอ้ต้นนี้ก็ด่างแต่ว่าพอผมใส่ปุ๋ยเข้าไปมันก็เขียว
โอ้โหอย่างดีเลย
อืมเขียว
เงาเงาเลย
สวย ที่เหลือก็เป็นไม้แบบ
ประดับประดับเนาะ
ไม้ประดับเฉยๆด้วยมันทำ
โอ้
ฟอกอากาศเฉยๆผมก็จำเฉพาะช่วงที่ไม้ด่างดังๆแค่นั้น
ต้นนี้ต้นอะไรนะดอกหน้าวัวใช่ไหม
อืมใช่เนี่ย
สีชมพูเนี่ยนะ
โอ้ต้นนี้ไม่ใช่มีชื่อว่าอะไรแล้วไม่รู้จำผมจำชื่อไม่ได้ตอนซื้อช่วงที่ไม้ด่างกำลังแรงๆนะซื้อหัวแค่นี้ประมาณพันพันกว่าบาท
อ๋อ อ๋อ
แต่เห็นเห็นว่ามีเหมือนกับว่ามันจะแตกนะ
เงาใช่ไหมเงาออกมาใช่ไหม
ใช่เป็นเง่าเออเป็นหัวเง่าออกเล็กๆไงพันกว่าบาท
อ๋อ
แต่สีเพราะว่าเป็นสีชมพูมันจะหายากส่วนมากมันจะเป็นแบบสีขาวอย่างนี้
อืม อ๋อขาวเขียวแบบนี้เนาะแบบนี้หาง่ายสุดแล้วเนาะไม้ไม้ด่าง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืมทุกคนลองดูนะครับช่วงที่ไม้ด่างดังๆเนี่ยโอ้โห Ice Rachawong เนี่ยดังมากนะครับพาไปหาบอลด่างตลอดเวลา
บอลด่างไม้ด่างไม้ป่า
อืม
ส่วนมากผมจะไปหาไม้ด่าง
อืมแต่ตอนนี้ก็ก็เหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมทั้งหมด
ไม้ด่าง ใช่ยังเหลืออีกแต่ผมไม่ได้เอามาละ
อ๋ออยู่บ้านบ้านพ่อตาหรืออยู่บ้านบ้านเดิม
ใช่เอาไว้เอาไว้บ้านแม่ยายนู่นเลยไม่ได้เอามา
อ๋อ คือตรงนี้เป็นบ้านสร้างใหม่ของ Ice Rachawong นะครับคือเดิมๆเนี่ยไอซ์มันอยู่อีก
อยู่หลังนู้น
หลังนู้นกลางหมู่บ้านนู้นนะครับตรงนี้ก็ปลายๆหมู่บ้านที่เขาให้ ชาวบ้านมาอยู่กัน
ที่เขาจัดสรรให้
อืมใช่
ก็เลยได้งานหนึ่ง
ตรงนี้เป็นบริเวณซึ่งผมมาจอดรถตรงนี้เมื่อกี้ที่พวกผมขึ้นออกมาจากป่านะครับตอนนี้ก็แดดเปรี้ยงละ ให้ทุกคนดู เอ่อบ้านเต็มๆนะครับ ผมจะมาอยู่ฝั่งนี้ถ่ายให้ดู นี่เลยนี่ก็เป็นบ้านของชาวบ้านครับเพื่อนบ้าน ส่วนบ้านไอซ์และชงนี่จะมีรั้วล้อมรั้วครับ นู่นเลย บ้านหลังคาสีส้มๆนะครับชมพูชมพูหน่อยจะมีรั้วสีเขียวนะครับถ้าใครมาเที่ยวแถวนี้มาหา Ice Rachawong ก็สังเกตรั้วสีเขียวนี่เลย บ้าน Ice Rachawong นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยก็รีวิวสั้นๆบ้าน Ice Rachawong นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม Ice Rachawong แล้วก็วรวิทย์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาให้ไอ้ฝากก่อนดีกว่า
โอ้โห
เอ้ยลืมถามมีลูกกี่คนนะ
มีลูกสาวสี่คน
สี่คนเลยใช่ไหมโอ้ลูกสาวสี่คนนะครับ
ใช่ คนที่ห้าก็ลูกชายกำลังมา
อ๋อกำลังมา
<laughs> ยังยัง
เอาอีกสองคนเอาลูกชายอีกสองคน
เออ
โอเคก็ฝากช่องเลยเอาให้ฝากช่องไปเลย
ก็ฝากช่องไอ Rachawong ด้วยนะครับฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เมื่อกี้ฝากรอบนึงละ วันนี้พวกผมก็ลาไปก่อนนะครับลาแล้วจริงๆก็เจอกับผมผมและวรวิทย์ได้ในป่าบ้านผมแล้วนะครับก็วันนี้ก็กลับบ้านกันละ ก็นี่เลย
ป่านู่นก่อนหลังจากนี้ก็นู่นเลย
อืม
ดอยหลังคาเมืองตากเลย
สอยมาลัย จากนี้ก็ขึ้นสอยมาลัยสักคืนสองคืนนะครับแล้วก็ค่อยกลับบ้านกัน
ดูกับสักวัน
โอเค ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
เราไม่
บ๊ายบายหน่อย นี่บ๊ายบายใหม่ดิ
แล้วก็จะขี่รถ
บ๊ายบายส่งจูบด้วย โอ้โห ส่งจูบด้วยวรวุฒินะครับลูกชายวรวิทย์
ก็ไม่ต้องไป
โอเคบ๊ายบายแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ได้บ่ไป